มี
เฮ้ย
มานี่
มามีว่ามันมีแผลตรงหัวนะเด็กๆเนี่ย ต้องเอามันไปทำแผลข้างในบ้านแล้วค่ะเด็กๆไป เห็นไหมออกมาเล่นนอกบ้านซนจนได้เรื่องเลยได้แผลกลับบ้านไป โอ๊ยโอ๊ยทุลักทุเลมากเลยอะทำแผลให้ส้ม มันพยายามที่จะเอานี้ออกไม่เอาส้ม ส้มต้องทำแผล
ไบเบิ้ลเบลล่าสตอรี่อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
อ้าวพี่เบิ้ลส้มฉุนหายไปไหน
ก็อีส้มก็ มีคนปล่อยให้อีส้มฉุนมาเล่นตรงนี้แล้วอีส้มฉุน
ไปตามหามันเลยไปเปิดประตูไปตามหา
ได้เลยครับ
หลุดออกไปข้างนอกบ้านเนี่ยไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนี่ย
เปิดด้านไหนเนี่ย อ๋อ
ไป
เมื่อคืนมันก็หลุดออกไปนะครับอีส้มอ่ะ
ภารกิจออกตามหาแมว
เฮ้ย
โอ้ย ส้มฉุน
ส้ม
ส้มฉุน
อีส้มไปทางนี้แหละ
ระวังนะเดี๋ยวจะตกน้ำตกท่านะลูก ส้มฉุน
ส้ม
ส้มฉุน
ใช่มีมันไปทางนี้แหละดูทางเลยอ่ะ
มันต้องแอบไปทางนี้ใช่ไหมเพราะว่า
หรือมันอาจจะหรือ
รั้ วมันเปิดออกไปตามหามันต่อไป
มันอาจ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วอ่ะ
หาข้ามไปดีๆค่ะข้ามไปเลย
เมื่อวาน
มันไปอยู่ที่ไหนอยู่ใต้ต้นมะม่วงใช่ไหม
ใช่ครับไปอยู่บ้านป้ารัดเล้ยอะครับ
โอ ยน่าตีจริงๆไหนพี่เมื่อกี้มันอยู่ข้างในนั่นเหรอในพุ่มไม้นั่นเหรอครับ มันนั่งอยู่เฉยๆเลยใช่ไหม
ใช่ครับมันจะโดดใส่ห้น้าเบิ้ล
โอ ไป อุ้มกลับบ้านดูสิมันเจ็บโดนแมวอื่นกัดอะไรหรือเปล่า
เอ้ย
นี่เดี๋ยวเราต้องไปตรวจร่างกายของมันดูนะคะเด็กๆไม่รู้ว่าจะโดนแมวหรือหมากัดหรือเปล่าไปเอามันเข้าไปในบ้านลูกไป เอามันเข้าไปในบ้านเลย ระวังนี่มันเป็นต้นหนามนะไบเบิ้ล
ต้นหนามแล้วอ่ะมี
มันเป็นต้นผักชะอมเนี่ย ไป ล่อไปทางนู้นเลย ไปเข้าบ้านกันโอ้โหหลังบ้านก็ผ่านแมคโคร
เริ่มไม่ได้ไหนโดนลงน้ำไหม
อย่าไปทำมัน รถแบงค์โฮก็ยังไม่ไปไหนเลยเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยแกเล่นอะไร
ไปค่อยๆไปเดี๋ยว
เอ้ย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 
ตกทั้งแมวตกทั้งคนนั่น
เอ้ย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 
อุ้มมันไปดีๆอ่ะมีอุ้มให้ไหม
มี
เฮ้ย
มานี่
มามีว่ามันมีแผลตรงหัวนะเด็กๆเนี่ย ต้องเอามันไปทำแผลข้างในบ้านแล้วค่ะเด็กๆไป เห็นไหมออกมาเล่นนอกบ้านซนจนได้เรื่องเลยได้แผลกลับบ้านไป พี่เบลล่าส้มฉุนอยู่ไหนคะ เอาส้มฉุนมาวางตรงนี้ตรวจดูอาการเมื่อกี้มีเห็นหัวมันนะเหมือนจะเป็นแผลแล้วค่ะลูก จับมันพี่เบิ้ลช่วยกันไหนสงสัยว่าสมองมันได้รับการกระทบกระเทือนหรือเปล่าคะน้องเอ็กซเรย์ค่ะต้องเอ็กซเรย์หัวมันก่อน
ไม่รู้
เอ็กซเรย์ก่อน เอาเครื่องเอ็กซเรย์มา
นี่ค่ะ
สรุปว่าหัวมันได้รับการกระทบกระเทือนที่ไหนไหมคะลูก
ได้รับการกระทบกระเทือนจากแมวตัวใหญ่ค่ะ
โดนแมวกัดใช่ไหมที่มันออกไปข้างนอกมาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยสงสัยต้องทำแผลหาบาดแผลก่อน หาบาดแผลก่อนโอ้ยนี่ไงนี่ไงแผลอยู่ตรงนี้ไงเนี่ยมีเจอแล้ว โอ้ยพี่เบลล่าเราต้องปฐมพยาบาลมันเบื้องต้นแล้วค่ะ โดยการทำแผลมันนะคะ ส่องดูข้างในหูมันซิเป็นไรเป้า
ค่ะ ค่ะ
นี่เราต้องล้างแผลค่ะ
โอ้
ใช้น้ำเกลือเลยค่ะล้างแผล
น้ำเกลือ
พี่ไบเบิ้ลมาช่วยกันเร็ว
เอามาชุบแผลตึ๊กๆแบบนี้
มาช่วยกัน
หัวส้มถึงจะได้เย็นๆเหมือนกับแผลหายเลย
ใช่ใช่ค่ะ พ
ขอี่เช็ดหน้าต้นถึง
ไบเบิ้ล เอาสำลีชุบน้ำเกลือล้างเชื้อโรคก่อนค่ะที่มันออกไปข้างนอกมา มันอาจจะสกปรกได้นะตรงหัวมันนะคะ เร็วเดี๋ยวเชื้อโรคมันเข้าไปสู่สมองแล้วน่ากลัวนะคะ
อาจจะก่อนก็ได้ไม่ถูกแล้วค่อยคือ
ใช่ใช่ใช่
นี่ค่ะ
มาเดี๋ยวมามีจะช่วยพี่เบลล่าเอง เดี๋ยวมามีจะล้างแผลให้มันก่อนเผื่อว่ามันไปโดนอะไรสกปรกตรงนี้นะคะ
จะเอาไว้
โอเค โอ้ยสมองมันได้รับการกระทบกระเทือนจริงค่ะเบลล่าดูเลือดซึมตรงนี้เลยค่ะเดี๋ยวมีต้องพันแผลมันก่อนนะ ดีนะที่มามีเคยเรียนวิชาปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะ ส้มอยู่ดีๆก่อนเข้าใจไหม
ค่ะเดี๋ยวจะ
เดี๋ยวฉันจะรักษาแกอยู่ต่อไปก็จะพันแผลแล้วนะพี่เบลล่าช่วยมีหน่อยเป็นผู้ช่วยช่วยมีหน่อย ส่องมันเลยนะ
ได้ค่ะ
มามีจะพันแผลมันก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น้องช่วยมามีหน่อยค่ะพันแผลก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว พันได้ไหมเนี่ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยทุลักทุเลมากเลยอะทำแผลให้ส้ม รู้งี้นี่ฉีดยาสลบให้มันนะเนี่ย โอ้ยส้มฉันจะรักษาแก แกอยู่ดีๆก่อน
เบตาดีมาดูน้อง
เลือดมันนะสิโอ้ยอ่ะใส่ โอ้ย มันพยายามที่จะเอานี้ออกไม่เอาส้ม ส้มต้องพันแผล เราทำการทำแผลให้ส้มเสร็จแล้วเดี๋ยวเราต้องปล่อยส้มไปพักผ่อนก่อนนะคะ
ใส่เบตาดีนเสร็จแล้วด้วย
เราทำการสแกนสมองให้ส้มเสร็จเรียบร้อยแล้วส้มไปพักผ่อนนะโอเคไหม ให้ส้มไปพักผ่อนแล้วเดี๋ยวมาดูอาการส้มนะโอเคไหม
โอ้
โอเคไหมส้ม ส้มอย่าดิ้นผ้าพันแผลหลุดเลยเนี่ย
อ๋อใช่น้องฝั่งผิดด้าน
โอเคปล่อยส้มไป ไป อ้าวส้มฉุนหายแล้ว อาการดียัง เด็กๆมาดูส้มฉุนสิ หายหรือยัง
น้องของเครื่องถึงแป๊บ
สรุปว่าส้มฉุนแข็งแรงดีใช่ไหมคะเด็กๆ
ใช่ค่ะคุณหมอพร้อมทุกครั้ง
ดีมากแสดงว่าวิชาปฐมพยาบาลของหม่ามี้ยังใช้ได้อยู่ ส้มฉุนเดินปลอเลย แสดงว่าหายแล้วใช่ไหมส้ม หายยัง งั้นเรารักษาส้มฉุนหายแล้ว คลิปนี้ต้องพอแค่นี้แล้วค่ะเด็กๆ
เอาล่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็รักษาส้มฉุนหายแล้วนะคะ
สำหรับคลิปนี้
ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้คลิปใหม่ๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีคร
เพื่อไม่พลาด นี่นะคะใครทำวันนี้ต้องลาเลยครัับ
บบาย
บายสวัสดีค่ะ เนี่ยเดี๋ยวไปส่องส้มฉุนก่อนนะ ขอเจ็บ
จมูก
กี่โมง